เศียรครูหัวโขนแต่ละเศียรก็เป็นเหมือนตัวแทนขององค์เทพเทวา ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ เช่นเศียรครูพระอิศวรก็แทนองค์พระศิวะ เศียรพระพรหมก็แทนองค์พระพรหม เศียรพระพิฆเนศก็แทนองค์พระพิฆเนศค่ะ การเบิกเนตรองค์เทพอัญเชิญองค์ท่านมาสถิตในศีรษะครูที่เป็นตัวแทนขององค์ท่าน เป็นการขอพลังขอบารมี เป็นพิธีกรรมที่เราทำเพื่อความเป็นสิริมงคล เหมือนเป็นการบอกกล่าวว่าเศียรครูเศียรนี้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ เทพยดาณสถานที่นั้นโดยสมบูรณ์แล้ว สมควรแก่การสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป และห้ามกระทำสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์ค่ะ เศียรพระพิฆเนศนี้ผ่านการทำพิธีเบิกเนตรอธิษฐานจิต โดยอาจารย์มอสหอครูฤกษ์ดีเทวานิมิตค่ะ บูชา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมฐานวางค่ะ หากท่านใดสนใจบูชาหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ หรือสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่หน้าร้านหัวโขนนนทศิลป์ได้เลยนะคะ